พี่น้องมื้อนี้คำลาก็จะพามาเบิ่งว่า เขตคำลาเนาะเขตชนบทนะ วิธีที่ว่ารักษาความซุ่มให้ต้นไม้ในช่วงฤดูแล้ง ก็จะทำแบบนี้แหละพี่น้องเราก็จะเอาต้นกล้วยเนาะ เอาต้นกล้วยเอาอ่าใบกล้วยมาปกคลุมไว้ที่อ่า โคนต้นพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าให้ให้รักษาความซุ่มเนาะ เพื่อว่าให้ออกดอกออกหมากให้จับดีนะพี่น้องเพราะว่าต้นกล้วยก็มีหลายในอยู่บ้านคำลานะ ก็จะมาทำกันประมาณนี้แหละพี่น้อง จะบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องก็จะมาเอาเฟืองข้าวใส่บางเอาต้นกล้วยใส่บางเนาะเพื่อว่าให้มาอ่า เพิ่นว่าจังได๋ก็ให้มันเน่ามาเปื่อยแล้วก็เป็นเป็นอาหารที่ว่า สันยอดเยี่ยมให้แก่ต้นไม้พี่น้องอันนี้ก็จะคือต้นดินจีเด้อพี่น้องเอ้ย คำลาทายอยู่อ่ากองมันก็จะบ่เห็นดอกเนาะ แต่ว่ายังยังบ่ได้ตัดแต่งเทื่อพี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิตัดแต่งแต่ว่า พุ่นแหละเก็บผลผลิตพุ่นละจึงจะได้ตัดแต่งเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นวิธี การ รักษาความซุ่มหรือบอกก็ว่าการให้ปุ๋ยต้นไม้ อยู่เขตชนบทเนาะจะบ่มีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้พี่น้องก็จะมีแต่พืชแบบนี้แหละเนาะก็จะเป็นต้นกล้วยเด้ อาทิตย์ได้เขาก็เฮ็ดไปเทื่อละต้นสองต้นอันนี้ก็จะเฮ็ดไปนานเราก็จะ ต้นกล้วยที่เราเอามา ปกคลุมไว้ก็จะเน่าสลายนิดนึงแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีให้แก่ต้นไม้พี่น้อง อ่าน้ำเขาก็มีอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ย น้ำก็อยู่แบบนี้เด้พี่น้องอยู่แคมนาแคมห้วยใช่ไหมพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชนบทบ้านคำลานะเห็นบ่ นี่ก็จะเป็นน้ำห้วยน้อยเนาะพี่น้อง อยู่หัวหน้าห้างหน้า มีปูหลายหลายได้แค่นี้ก็มีปูหลายพี่น้อง ก็หน้าก็จะทุ่งน้อยจะบ่ได้เฮ็ดทุ่งใหญ่จะบ่ได้เฮ็ดอันให้ใหญ่หั้นน่ะเนาะจะให้น้อยๆเล็กๆสลับกันไปแบบนี้แหละเพราะว่า ให้อุ้งน้ำใบใดนะพี่น้องน้ำนี่ก็โอ้ บ่อึดเนาะบ่อึดบ่ยากน้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นการรักษา ความซุ่มเนาะให้ต้นไม้ในช่วงฤดูแล้งพี่น้องเอ้ย บ้านคำลาก็จะทำกันแบบนี้พี่น้อง จะบ่ได้มีการอ่า แบบอีไว้จังไดบ่ทันสมัยหั้นน่ะเนาะยังใช้แบบวิธีแบบดั้งเดิมอยู่หั้นนะพี่น้อง วันนี้คำลาก็จะพาพี่น้องมาเลาะมาเลาะเบิ่งส่วนเบิ่งหน้านี่แหละพี่น้อง เด้ ขึ้นมาอีนี่อีกตืมก็จะเป็น น่องเนาะเป็นน่องแล้วเขาก็ ปลูกผัก มีผักก็เอาผักมาหว่าน มีต้นไม้ก็เอาต้นไม้มาฝังใส่นะพี่น้องเด้พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นด้านนอก ลิ้นจี่ก็กำลังจะออกดอกพี่น้องเอ้ย ที่คำลาให้เบิ่งที่นี่ก็จะเป็นโคนต้นของลิ้นจี่นี่นะพี่น้องเนาะ ทุ่งนาน้อยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเบี้ยผักคะน้าหรือว่าผักกาดนี่แหละพี่น้องเอามาหว่านไว้ พอว่าได้ใช้ได้กิน ในครัวเรือนเนาะ วิถ พี่ๆเพื่อนๆมาข้อก็จะเอาให้ แบ่งกันไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ของกินที่เราบ่ได้ซื้อเด้เนาะเราก็แบ่งกันใช้กันกินให้บ่ ลิ้นจี่ก็ดอกจนพูนแล้วได้พี่น้อง ดอกหลายปีนี้ ต้นมะม่วงต้นอ่าลิ้นจี่ต้นไม้ไม้ห้ามากนะพี่น้องถือว่าปีนี้นี่อู้ดอกหลายขนาด นี่ก็จะเป็นป่ากล้วย พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นทางที่ว่าจะย่างขึ้นเมือ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะให้ชม การปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านคำหล้าประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็จะเป็นต้นหมาก มะสีดาเนาะมะสีดาแต่ก็ยังบ่ทันได้อันนั้น บ่ได้ปรับปรุง <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ก็ต้นโตต้นนอว่านนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เกษณาเด้อพี่น้องต้นไม้เกษณาเนาะแต่ว่า ตามความเชื่อนะว่า ตอนที่เอาที่เอามาปลูกนะก็คิดว่า เพิ่นสิเข้าเกตเนาะสิเข้าเกตให้ได้สิได้มีราคาว่าซั่นเด้ แต่ว่าพอว่าเอามาปลูกแล้วก็ ต้นโตโตก็ยังบ่เห็นเกตเข้าเทื่อพี่น้องแต่ว่างามเด้ สามสี่ต้นนี้ก็จะงามกว่าหมู่แต่ว่าอยู่บ่อนอื่นนี้ บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าอยู่แค่นี้ใหญ่ใหญ่คำลาของท้ามายามได้เนาะเกตสิมาเข้าเนาะ พอสิได้ว่าไปขายมีราคา สิได้เอาอ่า ไฟฟ้ามาลง <laughs> เพื่อจะได้อ่านะมีเครื่องเครื่องจักรแบบว่าดูดน้ำแล้วมาพ่นใส่ต้นไม้นี่นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นต้นมะพุกเนาะก็กำลังออกดอก ฉีดอกออกผลอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ว่าอยู่อยู่เนินเนินนิดนึงก็เลยแบบบ่ได้บ่ทันได้ อ่า จังได๋ก็บ่ทันได้จัดการนะนะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คำหล้าหลวงพระบางเด้อพี่น้องคำหล้าก็จะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนมาใส่เป็นแพงคำหล้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แพงคำหล้าได้เด้อพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านบ๊ายบายจ้าโชคดีกันทุกคนนะจ้า